ทัานประโยคาวิจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็อย่าขอนำพรหมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับพรหมิหารสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก่รมโทสะและพยาบาทด้วยว่า อารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจีนสีเนียกว่าไฟประการหนึ่งด้ือว่าราคะโทสะขี้ไฟก็โทสะเป็นเป็นเหตุสร้างความเร,ร้อน <c oughs> แปลการบั่นทอนความสุขความเจริญของตนว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธ มีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผน ตอนวางแผนนี่ต้องใช่อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดไม่เกิดเพราะใส่ความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคคลอื่นเข้า รู้ว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่แกแบ,บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สมบายจะนอนก็ไม่สมบายจะหลับก็ไม่สมบายจะตื่นก็ไม่สมบายจะไปไหนก็ไม่เป็นสุขเพราะเกรงว่าบ,บุคคลที่เป็นภยัยที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นี่และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมดเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาดเป็นเครื่องบั่นทอนความดีนี่เระการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาดเม้าน,นี้แก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาดมีความเล่าร้อนเผาผัานผลาญจิตใจทำให้ร่างกายสุดโสมโทมเมื้อความคิด อารมณ์ฟุ้งซ่านลุงพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทมนี่อย่างหนึง่งและอีกรายการหนึ่งโทมทั่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนเอรคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึง่งในอีกรายการหนึ่งก็โทมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย อีกบราการหนึ่งเมื่อไปทำลายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางครนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งท,ทรัพย์สินโสมทั้งความสุขรวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดีเมื่ออยู่ป็นสรภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุข ถูกเขาจับไปขังไว้เพาะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจากเงื้อมมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบรารมีมาก็ต้องการจะทรงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและพลโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการสงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการสงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับ ผมเด็ดวระสมมาส,สัมพุทธเจ้าใบทรงบังครับทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคตาตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามหรือไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการบังคับเพราะพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างหอ ให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจไม่เคยขัดขอใครนี่ความจริงไม่ได้ยกย่องพระาศาสนานี้ว่าดีกว่า,าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นาศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมามองค์สมเด็จพระสรงทันเห็นว่าความโกรธความเย้ยบาดเป็นการนลดรอยความดี เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้ สุขเพื่อคุยความเมตตาปราณีเพื่อกลูลทงเคราะห์ซึ่งกันละกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วงถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญดีไหมที่แนะนำพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปราชญ์ท่านหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นกันคัดค้านธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรหรือเปล่า ความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะค้านเห็นว่าคนทุกคนและ,ะที่เกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยก็ไม่ได้ใช้ ว่าความรู้สึกท่านมีนที่ถะามีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตแ้ะมันเป็นปัจจุบันแ้าเป็นอนาคตต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีเร้่มมาว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมา ความจริงความรู u, ้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกายมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อน รวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มี <c oughs> <c oughs> เกิด้นลืมตาขึ้นมาวันนี้ก่อเดี๋ยวนี้อยู่ไปถึงวันเริ่มบ่ายมันก่อเดี๋ยวนี้เย็นค่ำมันก็อเดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกันนี่ความดีเดี๋ยวนี้ทำยังไงในพมิหารสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทำได้ถึงที่สุดแลกษาารมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสัมเถึงที่สุด ทั้งที่สุดตรงไหนทั้งที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่อว่าอรมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟังอันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทําความรู้สึกเมืาเสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆ ลืมมาขึ้นแต่แต่ต,อ,ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่างเพราะลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิรก,กับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำหยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเ่ากัน ไม่ใช่วาจาสำรับเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่นเราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาเือรยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาทให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไม่ยุให้ชาบ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วย จอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลาเห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้ เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคนเห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าเราก็ใช้อภิญนกรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านลองคิดดูว่าไม่แบ่อาการของความสุขหรืออาการของความทุกข พระพุทธเจ้าท่งกล่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทันนังผู้ไหว้ย่อมไม่ได้ไหวตอบปูชาลาบเตปูชังเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิ้มมันเขาไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนีนเรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจเลยว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มเสตายถ้าเขายิ้มด้วยความจริงจริงใจยิ้มในความมีเสน่ห์เราก็แปและคว,วาเกือบจะโดด จ้นโดยเขาไปกอดไปรัดฟัดเฟี่ยงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกองาตมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นเป็นยังไงเนี่ยอาตมาไม่ทราบถ้าไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับรงคนอื่นเกี่ยวกับรองคนพูดอย่างเดียวอันนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแต่ก็มีเหมือนกัน คนบาบาบาบอในโลกนี้เขาพยาหารได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้เขสร้างความชัว่วเิ้นพระเทวทัตเป็นต้นแต่ว่าคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้ เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราจะหวังผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองราการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าบอกกรุณาสงสาร รักเราไม่พอ,อยังสงสารด้วยหาทางช่วยเหลือตามกําลังปัญญาตามกําลังทรัพย์ตามกํา,า,กล,ากลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวชิวอหารมาแล้วก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้น เอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขไม่ได้มีความทุกข์เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปจเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไปเพราะเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก,ก็นแล้วกัน เทวทัตทำกระองค์สมเด็จพระพักกวันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธทรงมีพระมหาคุณนาที่คุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับร,รักเราหนุ่ลูกชายของเรานี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิม้มเขาแกล้ง,กลงเรายิม้ม คนที่สุดคนที่ทําเราเขาก็่จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัตคือมีความเล่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเล่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจเขาเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีฐานสี่คืกกอกรุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกรุณาและเมตตาเป็นบันใจจจยในการผูกมิร คณนายความสงสารในการเกลื่อูลกน่นสร้างมิตรดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยเพราะลืมตามาบอกวาวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้วก็เลิกยิ้มได้เป็นคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผลในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าเกือ้อกูลบรรดาสัตว หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเด้เห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอาไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> <c oughs> ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกำลังที่เราจะพึงให้ไม่ใช่บีบคั้น ลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาโดยการีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงมีจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์มีฉาดิสียาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขาส่งเสริมความดีที่เราพรอยินดีด้วยแต่อย่าไปส่งเสริมเฉย ส่งเสริมใช้เฉยมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกำไรเราต้องเป็นคนหากำไรกำไรที่เราจะเพึงได้มันจะมาจากไหนวันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนจะมีความอุ่นหนาฝาข้างในทรัพย์สินเขาทำยังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจึงเจริญเห็นเขาเข้าพลอยไม่อิจฉาไม่อิจฉาได้ยสียเขาพลอย,ยินดีด้วย แต่เท่าว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จยเพิ่งได้นั่นยังไงแต่ก็คือมองดูทีระว่าพิจารณาให้ดีว่าผลนื่งความดีผลนื่งความสุขที่เขาแย่เพิ่งได้มานั้นศักดิ์ศรีที่เขาเพิ่งได้มานั่นเขาได้มาด้วยการอย่างไร วินิจฉัยที่ท่องแทนแล้วก็จะปล่อยวินิจฉั้เฉยๆย่าใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทำที่ด้วยมันจะ,จะได้ช่วยให้เรามามีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่าเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่างแต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสิน อนแนววิธีการปฏิบัติปฏิบัาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาังเกียจว่าเราจะไปเยอะแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจเราเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรมธรมดาธรรมดา ก็ดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีโอเบขาถ้ากฎข้องกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บ้านหรืออะไรก็ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎข้องธรรมดาเราก็คิดว่านีโอโหนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิียงใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็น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 ปัจจัยของความพ้นทุกข์นี่ในหนึ่งโลกกรรทำแปดแบยกันถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไวเพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไป เมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถาบรรดาศักดิ์นี่ใครเขาก็หากันได้ที่ได้มันแล้วหมดยศไปทมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศเขาสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเขาเข้ามาสรรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญว่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วยถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วเราก็ไม่ชั่วด้วยคํานินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เฉยแต่ไม่แสดงการปฏิเสธในคำสรรเสริญเขาสรรเสริญแล้วก็ยิ้ม เำว่านินทาเสียดสีเราเรากอยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสนเสริญคนถ้าสนเสริญเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขาบ่นด่าว่านินทาเราเรายิ้มเขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำานินทาด่าว่ามันไม่มีผล,ลนักเขา้านักเข้าเขาขี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาว่าเลือกดา่าเลือกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไป ความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาทที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำาในคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยาทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่นีมากกวเบกขา <c oughs> มุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระนาคามีไอความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเข้าไว้ ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันกบอารมนั้นใช้รณมความดีเข้าประหารความชั่วถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พินาศไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอาเ,อาเอาบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขาญาณสังขารุเปกขาญาณหมายความวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมด ถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉยแล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เฉยแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแกะ่ คิดว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยเพราะรู้แล้วว่ามันจะป่วยร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ถ้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านเขาพอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรรัอย่างยืน ที่เราเห็น,นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดโสมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียจะมั่งมีทรัพย์เหลือขนาดนับเราก็เฉยมาซะอีกทําไมจึงเฉยเพราะไอ้ความร่ํารวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกข์ตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็เฉยเฉยใด้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไลค์ทาให้เขา กว่าสะดวงสะเทือนใจเดิมหน่ายของความโกรธแล้วก็เฉยมาซะอีกไปที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตไปความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิ t คือรูปโฉมโนมพันเราก็เฉยมันกิดกว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมัโชคเราพังแล้วกดแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใคร ในเมื่อขันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรทที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพระสาวกขออองสมเด็จพระพุทธมีพระภาเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชื่อว่าเป็นอารมณ์ข้อลอหันเป็นอันว่าเราจะเริญพรมิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่นิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสิิ์พิพัฒนะมงคล